สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะมาพูดถึง ปัญหา คือจริงๆไม่ใช่ปัญหานะครับ เป็นเรื่อง สิ่งที่เราควรจะต้องรู้เกี่ยวกับการทานโปรตีน หลายคนสงสัยว่าการทานโปรตีนเนี่ยจะกระตุ้นอินซูลินแค่ไหนนะครับ มันขึ้นกับอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เราได้คุยมาตลอดในปัจจุบันนี้เนี่ย การไม่สมดุลกันระหว่างระดับฮอร์โมนอินซูลินนะครับกับฮอร์โมนกลูคากอน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะที่เรียกว่า anabolic state หรือ fed state กับฮอร์โมนกลูคากอน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเราอยู่ในภาวะ fasted state หรือ catabolic state การที่เรารักษาสมดุลระหว่าง fed state กับ fasted state ไม่ได้นะครับทำให้เราเกิดโรคเรื้อรังหรือเพราะในปัจจุบันที่เราเจอเนี่ย คือสภาวะการที่ร่างกายเรามีการดื้อหรือต่อต้านอินซูลิน ซึ่งเกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ยมีระดับอินซูลินฮอร์โมนอินซูลินที่สูงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ร่างกายเราติดอยู่กับระยะ anabolic state ไม่สามารถเข้าสู่ catabolic state ได้ ทำให้เราเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ ขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน โรคเบาหวานชนิดที่ 2 โรคความเสื่อมโรคการอักเสบของหลอดเลือดโรคอัลไซเมอร์ แม้กระทั่งโรคของตัวมะเร็งเองนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยโปรตีนเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญที่เราจำเป็นที่เราจะต้องรับประทาน เพราะว่าโปรตีนเป็น macronutrient ซึ่งร่างกายเนี่ย ไม่ได้เก็บสะสมไว้มากเกินไป และกรดอะมิโนหลายตัวเราจำเป็นต้องรับประทานจากอาหาร เพราะว่าร่างกายเราไม่สามารถที่สร้างกรดอะมิโนชนิดนั้นเองได้ นะครับ การที่เราทราบว่าการทานคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะกระตุ้นอินซูลิน นะครับค่อนข้างจะมากแล้วก็ลดระดับกลูคากอนลงทำให้ร่างกายเราเข้าสู่ fed state หรือ anabolic state อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ในขณะเดียวกันตัว macronutrient ในตัวไขมันเองเนี่ย <coughs> การที่เรารับประทานไขมันโดยที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรตจะกระตุ้นฮอร์โมนกลูคากอน โดยไม่กระตุ้นอินซูลินทำให้ร่างกายของเราเนี่ย ยังสามารถที่อยู่ใน catabolic state ได้ คือยังมีการที่ใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ คราวนี้การทานโปรตีนจะมีผลยังไงนะครับ การทานโปรตีนเราทราบดีว่าการทานโปรตีนเนี่ย มีผลในการกระตุ้นอินซูลิน แต่จะกระตุ้นมากจะกระตุ้นน้อย นะครับ เราอยู่ในภาวะแบบไหน โปรตีนจะกระตุ้นอินซูลินเยอะ เราทานอาหารในสภาวะแบบไหน เราทานโปรตีนในสภาวะแบบไหน โปรตีนจึงกระตุ้นอินซูลินไม่มาก และกระตุ้นกลูคากอนมากกว่า เพราะถ้าเราทานโปรตีนแล้วร่างกายเราเนี่ย โปรตีนในขณะที่กระตุ้นอินซูลินไม่เยอะแต่สามารถกระตุ้นกลูคากอนเยอะได้มากกว่าเนี่ยมันจะยังทำให้ร่างกายเรายังอยู่ในสภาวะการสลายไขมันได้หรือ catabolic state ได้นะครับ ในหลายคนที่มีปัญหาเรื่อง การเป็นโรคอ้วนการเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 แล้วเรายังต้องการที่จะลดน้ำหนักอยู่ แต่เราก็จำเป็นต้องทานอาหารเนี่ยการทานโปรตีนอย่างถูกต้องจะสามารถควบคุมระดับของอินซูลินต่อกลูคากอนได้นะครับ คราวนี้การทานโปรตีนจะกระตุ้นอินซูลินแค่ไหนขึ้นอยู่กับอะไร ประเด็นแรกนะครับเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ในขณะที่เรารับประทานอาหารเนี่ย ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตในระดับสูงเข้าไปเนี่ยร่างกายเราจะไม่ขาดน้ำตาลในกระแสเลือดน้ำตาลในกระแสเลือดจะมาจากอาหารดังนั้น กระบวนการหนึ่งที่ตับสร้างน้ำตาลก็คือกระบวนการที่ว่า gluconeogenesis ก็จะหยุดลงไป เราทานคาร์โบไฮเดรตย่อยเป็นน้ำตาลกลูโคสเข้าไปในกระแสเลือด ร่างกายเราโดยตับจึงหยุดการสร้างน้ำตาลหรือหยุด gluconeogenesis โอเคนะครับ อินซูลินสูงขึ้นหลังจากที่เรามีน้ำตาลสูง นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรา fasting หรือเรากินอาหารที่ low carbohydrate หรือคาร์โบไฮเดรตต่ำน้ำตาลในเลือดเราจากอาหารจะลดระดับลงไปร่างกายจะอยู่ได้จำเป็นต้องอาศัยน้ำตาลจากตับ จำเป็นต้องอาศัยน้ำตาลจากตับด้วยกระบวนการที่ตับสร้างน้ำตาลที่ว่า gluconeogenesis ดังนั้นเนี่ย ในขณะที่น้ำตาลใน เลือดที่มาจากอาหารต่ำลง กระบวนการ gluconeogenesis หรือการสร้างน้ำตาลจากตับเป็นเรื่องที่จำเป็นและตับจะสร้างน้ำตาลได้ก็ต่อเมื่ออินซูลินจะต้องต่ำอินซูลินจะต้องต่ำ เพราะถ้าอินซูลินอยู่ในระดับที่สูงร่างกายอยู่ใน fed state หรือ anabolic state เนี่ย ตับจะไม่สามารถสร้างน้ำตาลได้ แต่ถ้าร่างกายเราอยู่ใน fasted state หรือ catabolic state ซึ่งอินซูลินอยู่ในระดับต่ำและกลูคากอนอยู่ในระดับสูงร่างกาย จึงจะสามารถสร้างน้ำตาลจากตับเพื่อไม่ให้น้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปได้ ดังนั้นการที่เราทานโปรตีนจะกระตุ้นอินซูลินแค่ไหนขึ้นกับน้ำตาลในเลือดมีเพียงพอหรือไม่ ถ้าร่างกายมีน้ำตาลในเลือดมากพออย่างเช่นเราทานอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตสูง นะฮะหรือว่าเรายังอยู่ในระยะของ fed state ตลอดเวลามีน้ำตาลในเลือดสูงในคนที่เป็นเบาหวานที่ยังควบคุมน้ำตาลไม่ได้เนี่ยนะครับถ้าเราทานโปรตีน เข้าไปนะครับ ร่างกายณเวลานั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง สร้างน้ำตาลจากตับเพราะน้ำตาลในเลือดสูง ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทานโปรตีนในขณะที่เรากินอาหารคาร์โบไฮเดรตสูงหรือน้ำตาลในเลือดเราสูงจากการเป็นเบาหวานเนี่ย โปรตีนนั้นจะยังสามารถกระตุ้นอินซูลินได้ตามปกติ เพราะ มันมีความจำเป็นที่จะต้องลดน้ำตาลในเลือดลงดังนั้นเวลาเราทานโปรตีนอินซูลินจะสูงขึ้นถ้าเราเป็นคนที่ทานอาหารคาร์โบไฮเดรตสูงหรือเราเป็นเบาหวานที่ยังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้นะครับโปรตีนจะยิ่งกระตุ้นอินซูลินมากขึ้น ตรงกันข้ามถ้าเราเป็นคนที่ทานอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำหรือเราอยู่ใน fast state เราอยู่ในระยะ ที่เราไม่ได้ทานอะไรเข้ามาน้ำตาลในเลือดจากอาหารลดต่ำลงร่างกายจำเป็นต้องอาศัยน้ำตาลจากตับ ด้วยกระบวนการ gluconeogenesis ดังนั้นเนี่ยถ้าเรากินอาหาร low carb ซึ่งน้ำตาลในเลือดไม่ค่อยได้เยอะหรือเรา fast เราอยู่ในระยะ fast ซึ่งน้ำตาลในเลือดลดต่ำลง ร่างกายจำเป็นต้องอาศัยการสร้างน้ำตาลจากตับ เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเอาไว้ดังนั้นถ้าเรากินโปรตีนเข้าไป ในการ break fast หรือ เรา กินโปรตีนเข้าไปในขณะที่เรากินอาหารที่คาร์โบไฮเดรตต่ำแล้วไปกระตุ้นอินซูลินมันจะทำให้น้ำตาลเราตกได้ร่างกายเราฉลาดครับดังนั้นถ้าเราทานโปรตีนในระยะ fasted state หรือเราทานอาหาร low carb เป็นพื้นฐานแล้วทำให้น้ำตาลในเลือดเราเนี่ย ไม่ได้สูงจากอาหารภายนอกการทานโปรตีนจะลดการกระตุ้นอินซูลินลงแต่จะกระตุ้นกลูคากอนมากขึ้นนั่นคือหมายว่าเราทานโปรตีนแต่ร่างกายจะไม่ยับยั้งการสร้างน้ำตาลจากตับเพราะถ้าไม่งั้นน้ำตาลในเลือดเราจะต่ำเกินไปแล้วเราจะน็อกจากสภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำหรือ hypoglycemia ได้ ดังนั้น การทานโปรตีนจะกระตุ้นอินซูลินแค่ไหนขึ้นกับน้ำตาลในเลือด ถ้าเราทานโปรตีนในสภาวะที่เรากินอาหารที่เป็น Standard American Diet ซึ่งคาร์โบไฮเดรตสูง หรือเราทานโปรตีน เยอะบวกกับคาร์โบไฮเดรตหรือในคนที่เป็นเบาหวานที่ยังควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่ได้การทานโปรตีนเยอะๆในช่วงแรกจะกระตุ้นอินซูลิน เยอะมากขึ้นซึ่งไม่ค่อยดีสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ แต่ถ้าเราทานโปรตีนในระยะที่ระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดลงอย่างเช่น ในคนที่เป็นเบาหวานและคุณควบคุมอาหารด้วย low carbohydrate diet มาระยะหนึ่งจนระดับน้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยเริ่มลดระดับลงไม่สูงขึ้น นะครับ การทานโปรตีนในขณะที่คุณทาน low carbohydrate diet หรือการทานโปรตีนเป็นมื้อ break fast จะ กระตุ้นอินซูลินน้อยกว่าแต่จะกระตุ้นกลูคากอนมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลในเลือดลดต่ำจนเกินไป ดังนั้นการทานโปรตีนในช่วง fasted state หรือคนที่ทานอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำเป็นพื้นฐานจะไม่กระตุ้นอินซูลินมากแต่ถ้าในคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่2ที่คุณยังควบคุม ระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้นะครับหรือคนที่กิน Standard American Diet เป็นหลักการที่คุณไปทานโปรตีนเพิ่มมากขึ้นจะกระตุ้นอินซูลินมากขึ้นดังนั้นการทานโปรตีนจะกระตุ้นอินซูลินแค่ไหนขึ้นกับสภาวะของน้ำตาลในเลือดว่าเวลานั้นร่างกายขาดน้ำตาลหรือไม่ขาดน้ำตาลนะครับโอเคนี่คือคำตอบนะครับ ในเรื่องของชีววิทยาของการทานโปรตีน คาร์โบไฮเดรตกระตุ้นอินซูลิน ไขมันกระตุ้นกลูคากอน และโปรตีน ถ้าคุณกินในสภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูงจะกระตุ้นอินซูลินมากแต่ถ้าคุณกินโปรตีนในสภาวะที่น้ำตาลในเลือดไม่สูงจะกระตุ้นกลูคากอนมากกว่า ดังนั้น เราสามารถที่จะควบคุมรูปแบบของการทานอาหารเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละคนได้ถ้าเรารู้ชีววิทยานี้ สำหรับคำถามสั้นๆในวันนี้นะครับ ในเรื่องการทานโปรตีน นี่คือคำตอบที่ผมจะให้ แล้วเราก็จะมีการตอบคำถามสั้นๆอย่างนี้ต่อไปเป็นระยะนะครับ เพราะผมต้องการที่จะทำให้คลิปเนี่ย ในการตอบคำถามมันสั้นลงในแต่ละคำถามที่มีเข้ามาใน inbox ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ